มาครับทุกคนตะกร้อเดิมพัน
ก็มาดิมึงคิดว่ามึงเก่งในแก่
มาดิเดิมพันเท่าไหร่เดิมพันเท่าไหร่
ใครแพ้แพ้
บอกบ้าง
เดิมพันเราจะเล่นทั้งหมดสามเซตนะครับผมเซตละสิบห้าแต้มแพ้ทำอะไร
เฮ้ย
พันหนึ่ง
โอเคพันหนึ่งจ่ายจริงนะดิว
อ่ามา
ไอ้เจมอยู่กับไอ้ลังไอ้ไอ้กับกูเฮ้ยตะกร้อนี้ตะกร้อ
ไอ้ลัง
Toxic เต็มระบบนะ โอเคไหม
เรือนเต็มระบบ
แล้วจบโอตีแค่นั้นแหละ
เตรียมเต็มระบบนะ
มา
ศูนย์ศูนย์มา
ให้เขาเสิร์ฟก่อนมั้งไหม
เอาเป่าดีป่ะ
ให้ปั๊บปั๊บไปชนะ
ให้ไปเทปปะเฮมันอะ มาเริ่มครับ ออกครับ
ออกครับ
อุ้ยแรงไหมน้องเอาใหม่เว้ย
หนึ่งศูนย์
มา
เสิร์ฟสามเปลี่ยนสามเปลี่ยน
สามเซต สามเซต
โอเค ไปไป
ไหวเนาะ
ไปข้าม ไปเพื่อน ไอ้มองเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เรียบร้อย
มึงเป็นอะไรวะ
ไปไม่ไหว
นี่แล้วนะไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าเหรอหนึ่งเท่าครับมาไอ้ลังลังอย่ารู้ดีไอ้โรถ
เท่า
ไปไปไป เปิด มองไงเออ
เว้ย ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยแต่มันออกก่อนมันออกก่อน
เฮ้ย สองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ยไม่เอาครับผมได้ครับผมได้ครับล้นล้นอย่าล้นล้นอย่า
อะไรอะไร
มาสู้
ไป คุณนายอย่าไปครับไปไปไป เออ
เฮ้ยหมดเว้ย
เฮ้ย
สองเท่า
เฮ้ยครับฟังหน่อยกูต่อย
เยี่ยไป
สอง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 มา ไป เฮ้ยคุณนายข้ามแล้วเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย ออกมา
เฮ้ย
ไม่ออกครับออกครับ
ออกอะไรมันลงพอดีงู
ไม่ออกครับ สามสองครับสามสอง
อ่าสามสองมา
สามสอง ไป
ไอ้หลังเอา
เออ
สี่สอง
เฮ้ย เฮ้ย ห้าสอง
ห้าสองห้าสอง
ห้าสองห้าสอง
เอองั้นแหละไม่ต้องโยนหมุน
ไปไปไป มองเฮ้ยเออเฮ้ยได้
เฮ้ย
หกสองครับหกสอง
โยนหมุนนะไม่เป็นไร
ไปไป ไปไป อุ้ยได้เว้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอา
ได้อีกแล้ว
หกสาม
หกสาม
มีคนอยู่หรือเปล่าฝั่งนู้นอ่ะ
กูนำกูนำครับไอ้เหี้ยปันปันปันเอ้ย
เออ
เออ เจ็ดสาม
เฮ้ย ไป อันนี้ไงอ่ะลูกปั่นไปดิ อ๋อครับ
ลงลงเอาดิเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาดิเอา
ได้
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดสี่ครับ
มา
นี่ไง
ปล่อยหลัง
เออ แปดสี่เอาดิ
ออกครับ
โอ้ยมึงโยนอย่าโยนใกล้ตัวดิลัง
เฮ้ยเฮ้ยทะเลาะอะไรกันนะ
โยนโยนเหมือนเดิมดิ
อะไรอ่ะ เอาเฮ้ยทะเลาะอะไรกันนะทะเลาะอะไรกัน
เก้าสี่ครับเก้าสี่
เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เก้าห้าแค่เก้าห้า
เฮ้ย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 
ก็แค่เก้าห้า
เออ
มา
ไปผม ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เก้าหกเก้าหกเอาน้องไปเลย
มีคนอยู่หรือเปล่า
เก้าหกครับ
มาดิเฮ้ยมาดิสวยน้องนี่แหละ
ไปไป ไปไป เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
แล้วได้แบ่งกัน
เดี๋ยวมันนู้นมันนู้น
เท่าไหร่วะ
เก้าหกครับ
โอเค
ไป
ออกเออ
อุ้ย เก้าเจ็ดไม่เป็นไร
บอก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 
ไปดิ ไปสวยเอาดิอะไรอ่ะอะไรอ่ะจอก เออ
นำนิดนำหน่อยแล้วไม่ต้อง
เออนั่นแหละ
เท่าไหร่
สิบ
เจ็ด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 อย่าไปโกงมันในกระจอกนะสวยเนาะ
เฮ้ย หย่อนมาหน้าเน็ตเว้ย
เอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดเจ็ด
สวย
ไปเนาะ เปิด
ก็ไม่ข้ามมาเลย
อุ้ย
เฮ้ยออกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย สิบสองเจ็ด
สิบสองเจ็ดครับเจ๊สวย ไปไป
โทษพี่
เออแค่นั้นแน่
เท่าไหร่วะ
สิบสองแปด
เฮ้ย
สองแปดครับ
สองแปดเว้ย ลูกหนึ่ง
เออโอ้ยจับตะกร้อจับไม่มั่นเลยเฮ้ย เฮ้ย
สวยเนาะ
ปล่อย
ออกแล้ว
ออกใจ
มันยังไงโอ้
ออกอะไรอะไร
รอยิงแล้ว
สิบสามแปดสิบสามแปดสิบสามแปด
เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จอกไอ้ ปันปันปันเอ้ย ไปไปไป ขออุ้ย
สวย โอ้โห
อะไร ไป เออ
โอ้ยไปทำไมในป่าวะ
สี่แปด
เฮ้ย ลูกท้ายลูกท้าย เอาไปดิ
อืม
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แล้วผมนำหนึ่งเซต พอครับ
โอ้ยหลังโยนแรงนี่แหละเดี๋ยวนี้
เอ้ย
อย่าโยนแรงนี่ไม่เอา
ไอ้ด่ากันเอง
อย่าไปโยนแรงโยนเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเหมือนเดิม ดูมือสวย
ไปไป โอ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลังหลุดแล้ว
หลุดใจ
นี่ไงอ่ะ
เฮ้ยครับ
ว้าว
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับ
สวยน้อง
ไปหมดเออ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วแล้ว
เฮ้ย ได้
สองหนึ่งเว้ย
อุ้ย
โอ้เสียดิอย่างเงี้ย
อย่าให้มึงทำดีๆดิ
อ่ะทะเลาะกันแล้วดิ
อะไรอ่ะ
อ่ะทะเลาะกันแล้วดิ
สามหนึ่งสามหนึ่ง เอาดิ
ปล่อย
ไปไปไอ้อุ้ย
แล้ว ไปดิโอ
ออก้
ย
สามสองสามสาม
เอาลัง
สามสาม
มันออกไปก็
เออเปล่า
ไม่เออครับพี่
ฮ่าฮ่าเรา
อ่ะ สามสาม
เราแล้วมา ลูกนี้เสิร์ฟกินลง
ไปไป
รถ อะไรอย่าหม่งอะไรอย่าเอาหลังหม่งว่าเล่นเป็นหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่จะทีนึงแหละมึงนำกูให้มึงนำกูให้มึงนำ
กูนำเหรอ
ไอเวนเลย
สี่หนึ่งอ่ะกูให้มึงนำ
พันพันพันหนึ่งพี่ถ้าพี่ได้พันหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้สองขวด
พูดจะพูดไม่ตัดเลย
เดี๋ยวโดนกูตบมาตีหนึ่งนะกูนำนะ
เออกูให้มึงนำเถอะ
มาดิ ตบให้ลาย
ไอ้บ้าม
เฮ้ยหม่งอะไรเฮ้ยหม่งอะไรอะไร จ่อที่ไหน
ห้าหนึ่งมา
โอ้เอ๊ะครับ
ว้า
ครับ
เท่าไหร่วะ อ้าว
ไอ้
อ้าว
ไอ้
อ้าว
เออ
ทำอะไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ทำไรมึงอะ
นี่
ทำอะไร
โอ้ยไอ้ควายหนำปะ ไอ้ควายเชื่อคนง่าย
เท่าไหร่
ใครใครได้
หกสอง
หกสองหกสอง
เฮ้ยเราอีกลูกหนึ่งกูอีกลูกหนึ่งครับ
เอาไป
เอาดิ
กูเลือดไหลเลยเลย
เฮ้ยออก
โอ้ยลองดิเต็มเต้นเลย
ออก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  ออกออก
เต็มเต้นเลยลงเลย
เต็มเส้นนี้
เอาก็มันทับเส้นอยู่มันไม่ได้ออกไปหลังเส้นนี่
ครับเส้น เส้นนอกเส้นนอกอย่าไปจอน
มันโดนตรงนี้ครับมันโดนตรงนี้
เอาก็ไม่โดนเส้นอ่ะ
อย่าโกงเดี๋ยวกูเฟี้ยง
เอาได้มา อย่าไปกลัวน้อง ยังไงเราก็ชนะ
เรียกเราใช้มือขวาอยู่ไม่ใช้มือ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เท่าไหร่วะ
แปดสองดิจะไปขี้โกงจะแพ้ซะ
นี่ไงอ่ะ อันนี้ไงอ่ะ
เฮ้
เรียบร้อยออก
โจ้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเราน้ำอยู่
แปดสาม
สวยน้อง
ไปไป
ได้
ไปขึ้นไปน้อง
ได้ ได้
ไปดิ ไอ้
ว้า จบไปจาพนมเลยแต่ทำอะไรไม่ได้จอก
ใช้อะไรมงครับ ไม่ใช่อะไรมงครับโอ๊ยจับบอลจะไม่ผ่าน
เฮ้ย เก้าสาม
ไหนบอลมึงไอ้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 
เท่าไหร่เก้าสาม
โรน
เก้าสาม
ไหนบอลมึงไอ้โรน
กูไม่ชื่อล้น
ไปดิ เออ
ออก สิบสาม
ไปไป เฮ้ย
หลุดหลุด เฮ้ย
หัวเราะอะไรครับผมนำอยู่ทุกที
สิบต่อสี่ ไปดิอุ้ย
ว้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดสี่
ตัวเดียวเลย
สวย
ทิมดิ
ไม่เป็นไรเรานำอยู่
ไม่มีอ่ะกูไม่เคยเจออ่ะใช้มืออ่ะ
มาพอดีแล้ว
สิบเอ็ดห้า
คิงขี้แพ้
พูดอะไรนะกูไอ้โรนโอ้ย
ไปไปนี่ไงยิงดิ
อ้าว
ไปไปไป
เออ โอ
อ๋อ้
ยแรงมาอีกแล้วโอ้
ไม่เป็นไร แต่เรายังนำอยู่เหมือนเดิมสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อหก
มา
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวจบเกมก่อน
เออ เอาดิ
เออ
อะไรอะไร
ปุ๋งปะปุ๋งปุ๋งปุ๋ง
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
เรานำอยู่เว้ย
ไปดิ ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน
อะไรครับผมคุณเป็นคนหรือเปล่า
เออตีกันเลยตีกันเลย
ไม่เองเขาเรียกว่าการเผชิญหน้ากัน
ใช่ครับสิบสองต่อเจ็ดครับ
มา
ยิงดิ
ออก
ลงพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะทำไมไปยืนนิ่ง
ไม่เป็นไรเราเรานำอยู่
สิบสองแปด
ได้มากูปั๊บกูนิ่งเลยไอ้ไอ้ปั๊บนิ่ง
ไปไป เอาดิ
ปั๊บนิ่ง ปั๊บนิ่ง
สิบสองเก้าอีกควายสิบสองเก้าสิบสองเก้า
สวยเนาะ
ไปไป ไปไปไป
โอ้ยจะโดนเน่นะ
อะไร
ไม่โดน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 เอาดู replay
โดนเน่นะคนดูกล้องได้ครับ
เฮ้ย
ได้ดู replay ได้ไม่โดน
ดูกล้องได้
มึงเป็นใคร
เอาได้มา
ดูในเพ
เท่าไหร่
เพ
สิบต่อสิบสอง
มา
พี่
หลอนอะไรนักวะไอ้โดนโอ้
ตัวเองเลยหลอน พูดอยู่เฉยๆ
เฮ
เฮ้ย
มันไก่เสียใจ
้ยอะไรเนี่ย หมาอย่างเงี้ยเอาเปล่า
สิบสามต่อสิบสิบสามต่อสิบไม่เป็นไร
จอกเอ้ย ทำยังทำไม่เป็นเลย สวยน้อง
เฮ้ย
โอ้ยโดนหลอก
ออกแล้วน่ะออกแล้ว
โดนหลอก
เฮ้ยผมได้ครับคุณโรน
สามสิบเอ็ดเว้ย
ไก่ไอ้ไก่
สามสิบเอ็ด ไอ้
ว้า
ไก่ไอ้ครับ
ว ลูกสุดท้ายเว้ย หลังลูกสุดท้ายเสมอ
สี่สี่เอ็ดไอ้
มา ลูกสุดท้ายเว้ย
บัน ไอ้
เอาไป
เหี้ยไปไปไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ว้าวหนึ่งเข้าลูกสุดท้ายตัดสินเซตสุดท้ายตัดสินเว้ยไอ้ขี้แพ้เติบมา
ไรมึง
ไม่เป็นไร
หนึ่งศูนย์
ทำน้ำอยู่แล้ว
นำให้เขาเริ่มใหม่
น้ำอะไรก็จบเซตแล้วไอ้ควาย
เอาดิ
ออก
ควายโง่เตะก็ไม่เป็น
ฮะ ด่านดิโอ้ยได้
ดิมาดิ
เอามาดิ
ตัดมาดิมาดิมาดิเออ
ต่อยมาดิ ต่อยมาดิ
ไอ้ขี้แพ้
เออ
หนึ่งหนึ่ง
แพ้ตั้งแต่
เฮ้ย
ขี้แพ้
ต้นเกมเลยไอ้ควายแพ้ก่อนพวกกูอีก
แพ้ต้นเกมไม่เป็นไรครับ
แพ้ก่อนพวกกูอีกดิ
ยิ้ม
ว้า
ควาย
ไม่มึงด่ามึงด่าเขามึงต้องดีด้วยน้อง
สองหนึ่งเว้ยสองหนึ่งเว้ย
ไปดิไปไป อุ้ย
หลุดแล้ว เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ปัญญาอ่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอันนี้ว่าท่าหมา
เท่าไหร่ละ
สองสองครับ
ขย่งเดียว
สองสองสอง
อะไรเขาไม่ไหวจริง
เออหลุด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 
จอก
เออ
ฮะ
เออ มา
สามสอง
ไป ออก
ลง
ลง
โอ้ยจะมาลงอะไรอีกตรงนั้นย้ายกูออกเลยโอ้ดูเส้นนี้เนี่ยแหกตาดูสิ
ออกครับ เส้นมันอยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยแล้วยางมันตรงมากวะ
สี่สองสี่สองเหมือนร่างเอาไปตานไง
ล่างอวตารหรือล่างอวตารไก่อะ
ไป
เอามาแก่
ออก เท่าไหร่สี่สาม
เออ
ไปดิ เฮ้ยโดนหลอกดิสี่สี่
สี่สี่เลยอะ เสมอเลยอะ
เหมือนไรอ้
เฮ้ย
นี่นะ
าไก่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 จังเลย
ห้าสี่
เรานำนะ
ลูกเดียวเป็นยาว
ลูกเดียวก็ถือว่านำแต่พูดมาก
เฮ้ย
เนี่ยหลุดแล้ว
หลุดไอ้ลง
ออกดิ ออกดิครับ
ลงลง
โอ้มาลงยังไง โอ้เนี่ยนะมึงลงเนี่ยมึงแหกตาดูเนี่ยออกหลังเส้นเนี่ย
มึงดูนี่เนี่ยมึงดู
นี่นี่ตรงนี้นะ
เออแล้วมึงดูนี่ดิ
โอ้เอาเลยเอาเลย
อ่ะดูความตรง
ควายอย่าโกง
ไม่ได้โกงครับแต่ว่าพูดตามความเป็นจริง
เวน
มา
อ่า
คำหับ
เอาหาพ่อกูนะ
มาดิ
เอาดิ
ออก
เอาดิ
ออกไหนเลยโอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ไปไปไป ไอ้ไอ้
เฮ้ยออก
ไปแล้วเนาะ หกห้า
มา
ใครได้
เราได้ ไป
มัน
เฮ้
เจ็ดห้าไปละ
เจ็ดห้าเว้ย
ยิงซ้าย
ไปขวาดิ
ไปดิ
ที่ไหนนะอันนี้
ไป
ไก่ไก่ไก่
เฮ้ย แปดห้า
แปดห้า
อุ้ย
เออเก้าห้าเว้ย
เอาเก้าห้าแล้วเหรอ
ทำอะไรวะ
มา
เอาดิ
ลงดิออก
นี่ไงเอาพ่อมึงอะ
ลงครับหมุน
ออกพ่อมึงไงควายหกเก้า
เตะข้างบุญแค่ไหนละ
ให้มันหน่อยให้มันหน่อย
ไปอุ้ย
ออก
เอ้ย
เอ้ย
สิบสิบต่อหกเว้ย กินในหลัง
เฮ้ย
ออก
สวย
สี่ลงนี่ออกออกออกครับดู
ออกออกครับเขาจะเล่นยังไงครับยอน
มาดิ
สิบต่อเจ็ด
เออ สวยน้อง
เฮ้ยข้ามอยู่
เอ้ยดิ
วิ่ง สิบต่อแปด
แปดต่อสิบ ไปดิ
เฮ้ยพี่เจมส์ ไอ้
เก้าต่อสิบ
ใครบรรลัยครับพี่แพ้
อุ้ยอุ้ย
เออหลุดดิ
พี่แพ้ พี่แพ้
เออดาวไป
สิบเอ็ดเท่าไหร่
อย่าไปต่อเยอะมันเลย
สิบเอ็ดเก้า
เอ้า
ออก
ออกว่ะ
ไม่เป็นไร
สิบสิบเอ็ด
เออลูกเดียว
ลูกเดียวก็นำ
เฮ้ย
เออ ลูกเดียวกันเอา
เอาดิ
เอ้า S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  O
เท่าไหร่วะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ปล่อย ปล่อยไป ไอ้ไปเอ้ย
ออก
ลง
ลง
โอ้ลงอีกแล้วเนี่ยมึงดูดิเนี่ยดูเส้นนี้เนี่ย
ลง มึงดูเส้นนี้
มึงดูสิมึงดู
มึงดูเส้นมึงดูเส้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ตรงนี้ชัดจริงว่ะ
ไหน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ออก
ไอ้ลัง
โอ้ยเหี้ยแบบมึงเกลียดกับน้องกูเออเอามึงดู
โอ้ย
ออกยังไงก็ออกไอ้
โอ้ย
ลากลากมาอย่างเรียงเลย
เหี้ย โอ้ย
โอ้ยเอาไปเถอะ
เอาไปเอาไปเออเอาไปเถอะทั้งนั้น
อ่าสิบสองสิบเอ็ดเราเอาเราเอาเพราะเราเราชนะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะไอ้ยังไง
เออ
เออไม่เป็นไร
สิบสองสิบสอง
ไม่เป็นไร
เอาดิทิ่มมาดิปล่อยไปเออไอ
พี่แพ้พี่แพ้พี่
ออก
ลง
แพ้
ออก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 
ดิ ออกอีกแล้วมึงดูดิเนี่ยมึงดูเส้นนี้เนี่ยออกอีกแล้วเนี่ยลงตรงนี้เนี่ยเนี่ยแล้วมึงดูเส้น
โอ้ ย
ให้มันให้มัน
อ้าวได้ลงดิ
สิบสามสิบสอง
แล้ว
ได้
ออก
ออกครับออกครับออกครับ
เฮ้ยเฮ้ย ออกอะไร
ไอ้หลังเอ้ย
ออกไอ้
โอ้ทีมกูไอ้เหี้ย
หัวเรา แต่มันก็ยังไม่มันเลย
อะไร
สิบสามสิบสาม ไปดิ
เอ๊ะ
ออก
ออก
เออสิบสี่สามไหม ไปไป
เฮล
ออก
โอ้ย สี่สี่เดี๋ยวหกเติมคนละสามไหม
ได้หกก็หก
มา
ไปไป
เฮล เฮล
ไปไป
เฮล เฮล เฮล
ออก
กูมึนหัวหมดแล้ว
ออก
หนึ่งศูนย์
หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดดิ
โอ้ย
ศูนย์ศูนย์เว้ย
สองศูนย์นี่
เมื่อกี้ใครช
ปล่อย
ออก
เฮ้ย
สองหนึ่ง
โยนแม่นๆเนาะขอแม่นๆเหมือนเดิม ตรงนี้ สวย แหละที่ต้องการ
กระจก
แล้ว
กระจกเฮ้ย
ออก
อุ้ย
เท่าไหร่
สองเท่า
ให้เขา
ได้ได้
มา
ไปดิ
ออก สามสองมาอีกลูกนึง เฮ้ยนักกีฬากูแม่งไม่พร้อมสักอย่างเลย
มัวแต่แดกน้ำเลย
หนูนั่งไม่ได้เลย
ไป
ไปดิ ไอเนม นี่
ออก
ออกครับ
สี่สอง
สี่สองก็แพ้แล้ว
จอก
ก็หกแต้ม
ชนะ หนึ่งพันบาทเป็นของเราเว้ย
น้าจะทำอะไรได้ตังอยู่กู